สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา อัปเดตรายได้ผมครับที่ผมเริ่มต้นขับตั้งแต่บ่าย 3 โมงครับจนถึง 2 ทุ่มครับ ดูเลยครับตอนนี้ครับเป็นเวลา 2 ทุ่มครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าผมได้เท่าไหร่วันนี้ เข้ามาดูเลยครับ ผมจะให้ดูฮะเนี่ย รายได้ผมก็คือ 1,369 อันนี้เป็นผมเมื่อวานผมได้ incentive ถ้ารายได้ทั้งหมดก็คือ 1,200 นะครับมันจะเป็น มันบวก incentive เมื่อวาน150 บาทมันก็เลยเป็น 1,300 นะครับ ผมเริ่มต้นขับบ่าย 3จริงไหมครับมาดูฮะนี่ฮะ นี่ครับงานแรกบ่าย 3 6 นาทีครับ งานสุดท้ายรับตอนทุ่ม 41นะครับนี่ครับตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีครับเห็นไหมครับ ผมขับได้ทั้งหมด 1,219 บาท เห็นไหมครับ ผมจะขับตอนเลิกงานครับแล้วก็เก็บ incentive อย่างเมื่อวานผมก็ขับนะเมื่อวานแต่เมื่อวานผมเข้าบ้านเร็วเพราะว่าผมมีธุระครับเนี้ยครับเมื่อวานผมได้600ฮะผมก็เริ่มเมื่อวานผมเริ่มบ่าย 3เหมือนกันบ่าย 3ใช่ไหมฮะแต่เมื่อวานผมเข้าบ้านตอน5 โมงใช่ไหมฮะ วันจันทร์ล่ะ วันจันทร์ผมได้ 1,500 เลยนะครับดูดิผมก็เริ่มบ่าย 3เหมือนกันนะฮะ นะครับ แต่เนี่ยเห็นไหมเข้าบ้านทุ่ม กับ 2 ทุ่มเหมือนกัน ก็คือผมก็จะขับประมาณนี้ครับถ้าวันอาทิตย์ก็ เนี่ยออกจากบ้าน5 โมงเลยวันอาทิตย์ครับเข้าบ้านก็ประมาณ 6 โมงครึ่งฮะผมไม่ขับเยอะเพราะว่าผมเหนื่อยฮะ <laughs> ผมไม่ไหวครับร่างกายไม่ไหวขับเยอะร่างกายไม่ไหวฮะ เห็นไหมครับ อยากให้เพื่อนๆมาดู incentive วันนี้ครับ ที่ผมขับเพราะว่ามันมี incentive นะผมถึงขับถ้าไม่มี incentive ผมก็ไม่ขับ เพื่อนมาดูนี่ incentive 70 เพชรครับเห็นไหมฮะ70 เพชรเลยฮะ วันนี้นะวันที่3เนี่ยเริ่มต้นบ่าย 3 โมงถึง 2 ทุ่มได้เท่าไหร่70 เพชร70 เพชรเขาจะให้เงิน เดี๋ยวนะครับ 1,000 บาทเห็นไหมครับ แสดงว่าผมขับแค่ กี่ชั่วโมงบ่าย 3 4 5 2 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงค่าโดยสาร 1,200 ค่าอิน 1,000 ก็รวมทั้งหมดก็ 2,200 บาท 5 ชั่วโมงเห็นไหมครับ รถผมเติมแก๊สนะครับก็หมดแก๊สไปประมาณ300ไม่รู้ถึงหรือเปล่า <laughs> ประมาณนะครับ300 กว่าบาทนะครับนี่ครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่ารายได้เป็นยังไงครับเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีวันเดียวนะบางวันผม ขับแค่3 ชั่วโมงบางอาทิตย์อ่ะผมก็ได้อินเป็นพันเลยนะ ค่ารถก็ถ้าวันไหนรถไม่ติดผมก็ทำอินได้เยอะฮะนี่ครับ คะแนนดาวผมก็เนี่ยแหละ ก็ ผมก็ขับแอปอื่นด้วยนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าผมไม่ชอบอย่างเงี้ยผมก็ขับแอปอื่นอย่างเงี้ยอันนี้เป็นรายได้อาทิตย์หนึ่ง ที่แบบว่า เขาเรียกว่า ไม่รวม incentive นะ incentive อาทิตย์นี้ก็ประมาณ 2,000 3,000 แหละค่าแรงจูงใจนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 7,000 ก็ประมาณอาทิตย์ละ 9,000 ถึง 10,000 ผมขับนะเฉพาะแกร็บแล้วก็มีโบด้วย ครับโบผมก็ขับแต่โบผมไม่ค่อยขับเพราะว่ามันราคามันต่ำช่วงนี้ครับ นะครับเนี่ยให้เพื่อนได้ดูฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางในการขับรถครับว่าเราจะทำอาชีพแบบไหน งานเสริมแบบไหนครับอันนี้ผมขับเฉพาะตอนเลิกงานนะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ขับ เต็มวันหน่อยประมาณนี้ครับไม่ขับเยอะเพราะว่า ผมก็ต้องเอาเวลาไปทำงานประจำด้วย ถ้าขับเยอะก็เหนื่อย ไม่ไหวอะไรเงี้ยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ